ย้ายมาจากสไนนกเนาะมันค่อนข้างจะ ตรงไปตรงมาที่สุดแล้วสไนนกไปบาทบาทไปสไนนกเพราะว่า บาทใช้อินใช่ไหมเจาะเกาะ เฮสสไนนกใช้อินเจาะเกาะเหมือนกันเดี๋ยวทีนี้จะลอง test บอสด้วยเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วก็ เอ่อ บาทเอาไว้ทำอะไรในแง่นี้นะบาทเอาไว้ทำอะไรดีนะครับเปลี่ยนดีไหม ใช้ในแง่ไหนเดี๋ยวลอง test damage บอสทั้งคู่เลยทั้งสไนนก แล้วก็ตอนเป็นบาทนะครับแต่ ต้องบอกว่าของมันอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะเงาก็ไม่ได้เท่ากันเป๊ะไอ้นี่เงาหก อ่าเงาหกอะไรเงี้ย ซึ่งบาทมันเงาคุณต้อมน่าจะเงาสาม อ่าแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคืออาวุธ อ่าไม่ได้เป็นของทอง เป็นกีตาร์บวก สี่ป่ะ บวกหกอ่ะกีตาร์บวกหกอะไรประมาณนี้นะครับ test คาเคนแล้วกัน รอบ โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบ เออสองร้อยสิบล้านสองร้อยสิบล้านนั่นแหละอืมสองร้อยสิบล้านจบๆไปไป ประมาณนี้ อันนี้เป็นบาทแล้วนะครับอืม <coughs> กีตาร์สามสิบอยู่เลยนะ เออเดี๋ยวไปดูการฟาร์มของบาทแล้วกันนะครับใครเล่นสไนนกอยู่อ่ะ แล้วตัวเดือดเดือดตัวอาจจะแบบไม่เรื่องเดือดมากไปสลับเป็นบาทในการเก็บเลเวลก็ดีนะเพราะเวลมันน่าจะไวกว่าสไนนกพอสมควรในการเก็บเลเวล นะครับผมว่าในอารมณ์นั้นซะมากกว่าในแง่ของการเล่นคนเดียว เออเงาสี่อินสามพันนะครับ พี ดี เค เอ็ม ดี เค ประมาณนี้เลือด ใส่ของเดิมๆจากสไนนกเปลี่ยนแค่กีตาร์สามสิบฟ้าบวกหก แค่นั้นเลยนอกนั้นเหมือนเดิม เกือบหมด น่าจะหมดเลยแหละ แต่การ์ดในอาวุธแกไม่ได้ถอดมาเพราะน่าจะเปลือง ก็เลยใส่การ์ดในกีตาร์อีกเซตหนึ่งทิ้งไว้เลยซึ่งการ์ดในอาวุธธนูเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย พี โอ นี่ตีใหญ่อะไรเงี้ยล่าบอส พีเพนโฮลี่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์หน่อยครับจะได้เห็นนะ นี่ฮะ ฟาร์มไวกว่าสไน เยอะมาก เยอะมากๆนะ เออแล้วคุณต้อมแกก็เลยย้ายแล้วมันมี skill ที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ด้วย นี่คือการฟาร์ม ในแง่ของย้ายสไนมาดูดิ เร็ว เร็วกว่าเยอะนะครับ เร็วกว่า snipe เยอะ snipe นกฟาร์มช้ากว่านะครับ แล้วมันมี EXP ใช่ไหมไอ้มิสเตอร์คิมมิสเตอร์อะไรเนี่ยมิสเตอร์คิมอลิกแมนเนี่ยมันบวกเพิ่ม EXP ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเซต skill ประมาณนี้นะ ก็คือ skill หมู่ทั้งหมด แค่นั้นเลย ก็ Severe Rainstorm Arrow Vulcan Arrow Shower Musical Strike เอาเบื้องต้นอะเก็บเลเวลดีกว่า snipe นกอันเนี้ยหนึ่งแน่ๆละเออ แน่นอน เก็บเลเวลดีกว่า snipe นกเก็บเลเวลช้ากว่า เอาแบบว่าเปลี่ยนมาเก็บเลเวลอะดีแน่นอน อันนี้ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะ แนะนำแบบ practical ที่มันใช้จริงกับประยุกต์เราใช้กับตัวละครเราได้ ใครที่เล่น snipe นกเนี่ย อ่า คุณก็มีลู่ทางแล้วในแง่ของการเก็บเลเวล คุณก็มาเปลี่ยนเป็น Bard เนี่ย มีกีตาร์โง่ๆอันหนึ่งสามสิบบวกสี่บวกสักห้าก็ได้ ไม่ต้องบวกเยอะๆ แค่นี้ก็ฟาร์มสบายแล้ว ดูดิเคลียร์มอนแป๊บเดียว อันทีนี้ไปดู skill วันแรกนะครับ Music Lesson นะฮะ อ่ะก็เพิ่ม พี เอ ที เค ตาม Int จบ แค่นั้นเอง แล้วก็มี Movement Speed นิดหน่อย แล้วก็ Music Strike จิ้มตัวเดียว skill Dissonance นะฮะก็เต้นเดี่ยว แสดงเดี่ยวนะฮะทำ damage รอบๆตัวเอง สี่ เมตร คือด้านขวาคือเต้นหมด ว่าง่ายนะแหละอันนี้ก็เต้นแล้วเพิ่ม อันนี้รู้สึกว่าเพิ่ม damage อันนี้เพิ่ม job EXP Base EXP อันนี้เพิ่ม Haste ถ้าเป็น dance agi เพิ่ม Haste ถ้าเป็น Bard Int เพิ่ม Haste อันนี้ก็เป็น skill แบบสร้างสถานะ Confuse ก็พวก เค วี เอ็ม อะเนาะ อ่า อันนี้ก็เดือด Eternal Chaos ใช่ไหมเพิ่ม P-Bo M-Bo เจ็ดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป อ่าไวบัสคุณตี้เวลาล่าบอส อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เต้น เต้นเต้น อะไรอย่างเงี้ยนะ เพิ่ม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมลอง set skill ล่าบอสดู แต่จริงๆอ่ะ มันจะเต้นคนเดียวได้ก็ต่อเมื่อมันมี skill ชื่อว่า Ensemble Marionette นะฮะ ก็คือ skill ที่ไม่จำเป็นต้องมีคู่ อ่า ก็เต้นได้ อ่า อันนี้ลดไล่ cast time อ่าบากิ โพเอมบากิ อันนี้น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วใน อาร์ โอ พี ซี ก็เป็นอย่างนี้ อันนี้เพิ่มความเกลียดชังให้ monster อ่า monster จะมาตีกับเรา แล้วก็หยุดอยู่กับที่ด้วยเหรอ เออ อันนี้เป็นสถานะหมดเลยนะส่วนใหญ่ อันนี้เพิ่ม เอส พี สิบเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูเพิ่มขึ้น อ่า Lesson โอเค อาวุธเงาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ อันนี้น่าจะดีสุดแล้ว อันนี้เงาสี่ Music Stand อันนี้ต้องใส่อันนี้ อันนี้เพิ่ม Embo ว่ะ เออไม่ได้เพิ่ม P-Bo นะ ก็ต้องใช้อันนี้แหละ Arrow Vulcan เงาหกแอปเงาหกดำอันนี้ก็ไม่น่าได้ใช้ ดำ on the battlefield อันนี้มันเพิ่ม พี ที เค ใช่ป่ะดำเอาไอ้ battlefield เพิ่มจมพลังโจมตี ก็น่าจะต้องเป็น musical style อะไร อันนี้เพิ่มอมตะ Invulnerable ไอ้ Invulnerable อ่าอาจจะมีอันนี้ แต่ไม่มีผลต่อบอสว่ะ อาจจะมี Severe Rainstorm นะครับ ที่เพิ่ม damage ธนู skill นี้นะ แรงขึ้น อ่าทะลุทำ damage แท้จริง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ด้วยนะครับ แต่ประเด็นคือมันไม่มีผลกับบอสนะ ประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยหมาดู ก็ test คาเคนก็ประมาณ สี่สิบห้าล้าน สี่สิบห้าล้านเนาะต่อวิ อืม ประมาณนี้ INT สามพันนะฮะ P pen เท่าไหร่ใช่ไหม M อ่า P โบ P โบจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ P โบ สองร้อยห้าสิบหก P pen สองร้อยยี่สิบหก บวกกับตรงนี้อีก แปดสิบ เป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ P pen สามร้อย P โบ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ อ่าไลท์ท่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ มาจากสายนกเนาะ ก็ประมาณนี้ สี่สิบห้า ล้านต่อวิ เฮด แปดพัน มาจากไหนคะนั่น เฮด แปดพัน มาจากอินครับ อิน skill นี้ไง skill ไอเนี่ย เออ ทุกๆ อินหนึ่งจุด เพิ่มเฮดสองจุด อินคุณต้อม สามพัน น่ะ ก็ล่อไป หกพัน แล้วอ่ะ <laughs> แล้วก็บวกเฮดตรงนี้อีก หกร้อย กว่า บวกในนู่นนี่นั่นเนี่ยแหละฮะ แดนมันต่างจากบาทยังไงบ้าง แดน buff ส่วนใหญ่เพิ่มของการสายกายภาพ อันนี้ buff ส่วนใหญ่เพิ่มสาย magic สายเวท ตรงกลางใช่ไหม ใช่ไหมพวก skill ตรงกลางใช่ป่ะ skill เต้นเดียว ขวากับซ้ายจะเหมือนกัน ของแดนมันเขียนว่าอะไร บาทสี่ร้อย INT สองร้อย INT สี่ร้อยตัวคูณอันนี้เยอะกว่า AGI สองเต้นคู่กับเต้นเดี่ยวอะแทบไม่มีความต่างเลยนะ ใช่ปะ get ปะคือมันแค่แปรผันไปตามสถานการณ์ เออ คือสมมุติว่า คือเต้นคู่อ่ะ ของบาทกับแดนมันเหมือนกัน มันมี P-Bow ทั้งคู่ P-Bow M-Bow มันมี skill นี้ทั้งคู่ External Chaos แต่ในอาวุธเงาของบาทของแดนมันอาจจะเป็น P-Bow นะตรงเนี้ย อ่า มันอาจจะได้ P-Bow เพิ่มเข้ามา แต่ของบาทมันจะได้ M-Bow ผมว่ามันไม่มีความต่างในแง่ของการใช้งานเลยนะ เพราะว่าคุณเต้นพร้อมกันไม่ได้อะคือถ้ามันเต้นพร้อมกันได้อะมันเถื่อนละ แต่ถ้ามันเต้นพร้อมกันไม่ได้มันก็จบ จบเลย มันมันทำอะไร มันก็เหมือนกันอะมันก็ต้อง ส่วนอ่ะแดนอาจจะมี option เยอะกว่าหน่อย ในแง่ของว่าอ่ะคุณอาจจะเต้น P-Pen คุณอาจจะเต้นธาตุ โอเคป่ะแต่ Bard อ่ะ มันก็เต้นอันนี้ไงมันก็เต้นอันนี้มันก็เพิ่ม damage เหมือนกันถูกป่ะ เออคุณก็ไปเป็นไปเพิ่มท่าไปเพิ่ม P-Pen ในส่วนตรงอื่นแทนส่วนการ์ดส่วนอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย แบบอา dance อาจจะในแง่ของความหลากหลาย dance อาจจะดีกว่าในแง่นั้น คืออ่ะคุณปาร์ตี้นี้อาจจะเป็น Nighthawk ซะเยอะเป็นสาย skill สาย skill P-Pen ซะเยอะอ่ะคุณก็เต้นไอ้ที่มันเพิ่ม P-Pen ไปแค่นั้นเองนะครับ มันไม่ได้เต้นพร้อมกัน อืมมันก็ไม่ได้มี ความต่างหานั้นนะเอาความรู้สึกผมแล้วกันในแง่การใช้งานนะครับ Bard ในแง่ของการเล่นคนเดียวด้วยอ่ะ ผมว่าถ้าใครที่เล่นสไนนกอยู่นะครับสไนนกมี int สักสองสามพันอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็ยืนยืนกันประมาณนี้ปะ สองสามพัน ผมว่า ผมว่า Bard ได้เลย ได้เลยในแง่ของการเก็บเลเวล จากสไนนกคุณมาเล่น Bard เนี่ยเวลคุณน่าจะเร็วกว่าเดิมผมว่า เยอะเลยอะแต่ในแง่ของการล่าบอสอ่าเอาปาร์ตี้อะปาร์ตี้อย่างเงี้ยถามว่าถ้าปาร์ตี้นะพี่ในแง่ของการ support ยังไง Bard ก็น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันมีท่าเพิ่ม พี โบเนาะเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอะเยอะมากส่วนในแง่ของการล่าบอสโซโล่เทียบกับสไนนก ไอความรู้สึกผมนะผมยังมองว่าสไนนกยังคงกิน Bard อยู่นะคุณต้อมแกไม่ทำตัวแล้วนะโอเคนะตามนั้นคุณต้อมแกบอกแล้วว่าคงพอแค่นี้ คงพอแค่นี้สำหรับ Bard เงาคงแค่สี่ พอแล้วนะฮะคงไม่หก แค่นี้ก็ฟาร์มสบายแล้ว